สวัสดีครับผมโทนี่ภัสกรผุยพงศ์นะครับ วันนี้มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับที่จะมาแนะนำเครื่องมือที่จะย่นย่อความสำเร็จของทุกท่านให้ประสบความสำเร็จได้รวดเร็วขึ้นนะครับนั่นก็คือการใช้ระบบออนไลน์เข้ามาช่วยนะครับเป็นเครื่องมือที่สุดยอดมากทีเดียว วันนี้ครับผมจะมาแนะนำถึงเรื่องของการใช้ ร้านค้าออนไลน์นะครับ ก็แนะนำให้รู้จักกันก่อนเรื่องของระบบร้านค้าออนไลน์นะครับเป็น ขั้นตอนแรกครับที่จะนำพาท่านสู่ความสำเร็จได้นะครับ สำหรับร้านค้าออนไลน์ที่ทางเราจัดให้นั้นนะครับ จะเริ่มต้นเนี่ยเราจะต้องเข้าไปสู่ เว็บไซต์นะครับที่ชื่อว่า www.richtime นะฮะ richtime richtimeteam ครับ team.com นะครับ ปึ๊บนะฮะ พอเข้าไป ปั๊บเนี่ยนะฮะ ทุกท่านก็จะได้พบกับหน้าเว็บไซต์นะครับเป็นหน้าร้านค้าออนไลน์นะครับที่หน้าตาก็จะเหมือนกันหมดทุกท่านนะครับเป็นระบบแฟรนไชส์ทางออนไลน์นะครับ แต่ ของเรานี้จะมีเรื่องของระบบความเป็นเฉพาะอยู่ตรงนี้นะฮะ สังเกตนะครับว่า ตรงนี้ฮะ เป็นชื่อของแต่ละท่าน นะครับ ใครที่ สมัครร้านค้าลำดับที่เท่าไหร่ก็จะมีชื่อของแต่ละท่านเบอร์โทรแล้วก็อีเมลนี่ปรากฏอยู่นะครับ ลองเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้เห็นง่ายๆครับ ระบบร้านค้าย่อยนี้มันจะมีการอ้างอิง URL ตรงนี้นะครับ ref นะครับสังเกตนะครับเมื่อกี้ ref เท่ากับ1เนี่ยจะเป็นชื่อของ คุณ Rich Time Network ใช่ไหมฮะแต่ถ้าเราไป ref เท่ากับร้านที่1 2 3เนี่ยนะครับ ลองสังเกตนะฮะลองสังเกตดูนะครับ จะเกิดอะไรขึ้น นี่นะครับ
ซื้อไปปรากฏว่าไปใช้ประสบความสำเร็จแล้วมันได้ผลนะครับ
ร้านค้าก็จะเปลี่ยนชื่อไปคนหนึ่งนะครับ
พอได้ผลแล้วผมก็เลยว่าอันนี้มัน
จะเปลี่ยนเป็นชื่ออีกคนหนึ่งเบอร์โทรอีกคนหนึ่งนะครับนี่คือ ความเฉพาะของร้านค้าแล้วครับแล้วก็เราสามารถที่จะใส่รูปของเรานะครับ รูปสวยๆหล่อๆของเราเนี่ยนะครับลงไปที่ เป็นเจ้าของร้านค้าได้ด้วยนะครับแล้วก็ระบบความเฉพาะของเราอีกอย่างหนึ่งคือเรื่องของสถิตินะครับการเยี่ยมชม รวมไปถึงการติดต่อยอดสั่งซื้อเนี่ยนะครับก็จะเป็นการเก็บสถิติแยกส่วนของแต่ละ ร้านไปนะครับ กลับไปที่ www.richtimeteam ครับ นี่คือ ความเฉพาะของ ระบบร้านค้าย่อยของเรานะครับ ระบบ ต่อมานะครับเราลงมาอีกนิดหนึ่งนะฮะ นี่คือ ระบบที่เกี่ยวข้องกับการแนะนำบริษัทรมิตานะครับสำหรับเว็บไซต์นี้นะครับจัดขึ้นมาเพื่อที่จะเป็นเครื่องมือในการทำงานรมิตานะครับบริษัทรมิตาโดยเฉพาะโดยใช้ระบบออนไลน์นะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นว่า เรื่องของการแนะนำบริษัทในวิดีโอชุดนี้เนี่ยนะครับก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับเพราะฉะนั้น จะเป็นวิดีโอสั้นๆประมาณ 5-6 นาทีนะครับแนะนำให้รู้จักกับรมิตานะครับ สินค้ามียังไงท่านประธานนะครับก็จะพูดคุยกับ ผู้มุ่งหวังที่มาชมมาดูเรานะครับ ส่วนต่อไปครับเป็นเรื่องสำคัญก็คือเรื่องของระบบข่าวสารนะครับ ระบบข่าวสารเนี่ยนะครับเราจะไล่เรียง เพื่อเห็นความเคลื่อนไหวนะครับไม่ว่าจะเป็นการเปิดสาขาการจัดงาน First Step นะครับหรือแม้กระทั่งการไปเที่ยวมานะครับล่าสุดของเราเนี่ยเราไปเที่ยวเกาหลีมานะครับผมก็จะมีข่าวในการอัปเดตนะครับทั้งนี้เรื่องของระบบข่าวสารเนี่ยนะครับจะเป็นตัว tee up ในส่วนของบริษัทได้เป็นอย่างดีนะครับว่าบริษัทมีการเคลื่อนไหวมีการจัดทริปท่องเที่ยวนะครับซึ่งเป็นเพิ่มความน่าเชื่อถือให้กับผู้มุ่งหวังที่จะเข้ามา ดูเว็บไซต์ของเรานะครับนี่ครับ นี่คือที่เราไปเที่ยวเกาหลีกันมานะฮะ ก็จะมีทั้งภาพนิ่งนะครับมีทั้งหัวข้อข่าวนะฮะแล้วก็มี วิดีโอภาพเคลื่อนไหว นะครับให้ทุกท่านได้ เห็นแบบ3มิติกันไปเลยนะฮะว่าทั้งภาพทั้งเสียงเลยนะครับนะ ระบบข่าวสารเราจะมีระบบคอมเมนต์นะครับในการที่จะ เขาเรียกว่าเป็นการ tee up กันนะครับเป็นการแบ่งปันแชร์ประสบการณ์กันได้นะครับ อันนี้คือข่าวสารนะครับสามารถที่ติดตามได้ ต่อไปเรามาดูอีกหนึ่งระบบที่สำคัญนะครับก็คือระบบ เรื่องของผลิตภัณฑ์นะฮะผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยนะครับก็จะมีผลิตภัณฑ์ทุกอย่างของรมิตามีทั้งหมดเลยนะครับ หรือเราจะแยกตามหมวดหมู่เราก็สามารถที่จะมาเลือกตรงนี้ฮะได้ผลิตภัณฑ์ความใครสนใจหมวดหมู่ความงามสนใจหมวดหมู่ สุขภาพครัวเรือนนะครับสามารถที่จะมาดูตรงนี้ได้นะครับ สำหรับ เรื่องของผลิตภัณฑ์ เราเนี่ยจะเป็นคล้ายๆเป็นเขาเรียกว่าเป็นแคตตาล็อกออนไลน์นะครับสามารถที่จะ คลิกเข้าไปดูรายละเอียดนะ แล้วก็จะเห็นรายละเอียดสินค้าราคาสมาชิกนะครับรวมไปถึง PV หรือคะแนนของสินค้าแต่ละชนิด รวมไปถึงการที่ ผู้หวังครับอยากจะซื้อผ่านหน้าร้านก็สามารถที่ช้อปปิ้งนะครับเป็นระบบตะกร้าสินค้านะครับช้อปปิ้งผ่านหน้าร้านละได้ นะครับ อันนี้สมมุติว่าเราผู้มุ่งหวัง เลือกฟานาเซียครับแล้วอยากจะกลับไปอีก ที่ สมมุติว่าจะกลับไปช็อปต่อนะครับ ก็สามารถกลับไปช็อปต่อได้ อาจจะสนใจเรื่องของ อวิต้านะฮะ ดูแล้วก็สนใจก็เลือกอวิต้าอีกอย่างนึงนะครับ เนี่ยฮะ ก็จะถูกเก็บไว้ในตะกร้าสินค้านะครับมีการคำนวณราคา รวมไปถึง PV ด้วยนะครับ จากนั้น ถ้าสมมุติว่ามีผู้หวังเข้ามาในร้านเราแล้วอยากจะสั่งซื้อสินค้าก็สามารถสั่งซื้อได้เลยนะครับซึ่งใบสั่งซื้อชั่วคราวเนี่ยนะครับจะถูกเก็บไว้ที่หลังร้านของแต่ละท่านนะครับนี่คือ จุดดีจุดเด่นของร้านค้าออนไลน์ richtimeteam ของเราเนี่ยนะฮะ เนี่ยครับผู้สั่งซื้อก็จะใส่ชื่อนามสกุลนะครับใส่ที่อยู่นะครับอีเมลของผู้มุ่งหวังและก็เบอร์โทรติดต่อกลับนะฮะ ตรงนี้นะครับถ้าเราได้เรื่องของใบสั่งซื้อชั่วคราวแล้วเราสามารถที่จะนำมา เขียนนำมาสั่งซื้อกับรมิตาได้นะครับอันนี้ก็คือระบบอำนวยความสะดวกให้กับทุกท่านนะฮะ อันนี้ ระบบเรื่องของผลิตภัณฑ์นะครับ กลับไปที่หน้าแรกกัน สำหรับผลิตภัณฑ์ขายดีนะครับผมจะเอาไว้ด้านขวามือของเว็บไซต์นะครับนี่ครับเดี๋ยวเราลงมาดูนิดนึง นี่ครับนี่คือผลิตภัณฑ์ขายดีนะครับที่ผมจะนำมาไว้ข้างๆตรงนี้นะ
ตัวเราเองยังหวัง ด้วยพลัง
จากนั้นนะครับเรามาดูอีกระบบหนึ่งที่สำคัญนะครับมีเรื่องข่าวสารมีเรื่องของผลิตภัณฑ์แล้วเรื่องสำคัญอีกเรื่องหนึ่งคือการเรียนรู้นะครับ